สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยฮะวันนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวของค่ายส้ม McLaren มาเล่าให้ฟังครับโดยจะพูดถึงโฟกัสไปที่แรนโดนอริสอ่านะครับนักแข่งที่เรียกว่าโอ้ฮอตฮิตเหลือเกินในตอนนี้รวมทั้งปากคำนะครับคำบอกเล่าของอังเดรสเตนล่าหัวหน้าทีมกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นทีมที่มาแรงนะครับพุ่งจริงๆในในช่วงท้ายๆฤดูกาลในแบบนี้เนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่โดยเฉพาะในผลงานล่าสุดในเซาเปาโลที่บราซิลนะครับสามารถที่จะคว้าอันดับที่สองได้ตามจริงผลงานถ้าลองไล่เรียงกันไปเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าเป็นกราฟเนี่ย พุ่งกว่าทีมอื่นๆเลยนะฮะเออไม่ไม่ไม่เพียงแต่ว่าจะเป็นแรนโดนอริสอย่างเดียวหรอกออสการ์พิอัสตรีถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุไม่มีอะไรฉุกเฉินเกิดขึ้นเนี่ยเขาทั้งคู่ก็พร้อมที่จะเก็บคะแนนนะครับในประเภททีมเนี่ยช่วยกันไปดังนั้นผมตั้งฉายาให้กับแรนโดนอริสนะครับอ่าแต่ปกติเวลาเรียกค่ายส้มเนี่ยผมจะบางคนอาจจะงงว่าถ้าเป็น MotoGP เราเข้าใจว่าคือ เค ที เอ็ม แต่ค่ายส้มของผมในที่นี้ก็คือ McLaren ตรงนี้แหละแต่นะครับฉายาของนอริสที่ผมจะเรียกก็คือเป็นนักล่าคะแนนโหวต อ่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาร่วมๆยี่สิบ สนามแล้วเนี่ย อ่าใครได้รับเป็น Driver of the Day เนี่ยมากที่สุดเพื่อนๆคนไหนที่ไปเก็บสถิติมาก็สามารถแจ้งได้นะครับแต่ผมจะเห็นบ่อยนะครับอ่าผมจะเห็นบ่อยว่าเฮ้ยโหวตให้แลนโดโหวตให้อะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมก็เลยทึกทักเขาเองนะครับว่าโอเคละอันนี้ผมผมไม่ได้ไปดูนะครับว่าว่าใครได้นะไอ้ตรงนี้หมายถึงว่าจำนวนเนี่ยอ่านะครับไม่ไม่ไม่รู้ว่าใครได้เหมือนกันอ่ะต่อให้เป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับในตรงนั้นก็โหวตกันไปนะครับรักใครชอบใครแต่ผลงานที่ประจักษ์ก็คือสเตลล่าเนี่ยบอกนะครับว่า มีการอัปเกรดในเรื่องของการ บริหารจัดการยางโดยชุดชุดแพ็กเกจที่ที่อัปเดตมาตั้งแต่สิงคโปร์เนี่ย มันก็ทำงานได้ดีนะ ทำงานได้ดีนะครับแต่มันอาจจะยังไม่ดีพอที่จะไปต่อสู้เพื่อชัยชนะกับแม็กซ์เวอร์ทัพเพนได้ อย่างในบราซิลนะครับเราจะได้เห็นนะครับว่าแม็กซ์เองก็ทิ้งทุกคนนี้ก็ขาดลอยเหมือนกันล่ะ ก็มีแต่เพียงแรนโดคนเดียวนะฮะที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือน่าจะห่างกันประมาณร่วมๆประมาณ แปดเก้า วิอยู่ราวๆนี้ไม่เกินนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคไหมโอเคนะ ถ้าบางสนามในเมื่อก่อนนี้เราได้เห็นว่าทิ้งกันเป็นยี่สิบวิยี่สิบกว่าวินู่นแต่นี่ก็ลดลงมานะฮะอ่าก็นะครับสิ่งนี้ทำให้หัวหน้าทีมเนี่ยบอกว่ามันคือ มันคือเขาเรียกว่าเป็นคีย์หลักเลยนะครับที่ทำให้เกิดความแตกต่างในระหว่างผลงานของแต่ละค่ายแต่ละทีมเนี่ยก็เรื่องของการจัดการยางว่าใครจะทำได้ดีกว่าเรื่องของการสึกหรอของยาง ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นะครับว่าค่ายส้มเขาอัปเกรดนะครับตั้งแต่ที่สิงคโปร์เพื่อที่จะจัดการเรื่องของตรงนี้แหละซึ่งมันก็ทำได้ดี นะครับมันก็ทำได้ดีเพียงแต่ว่า Red Bull ดีกว่า นะ เขาตั้งข้อสังเกตนะครับอังเดรสเตนล่าตั้งข้อสังเกตไว้ว่าที่บราซิลเนี่ย มันจะกินกันอยู่ตอนที่เป็นยางที่มันเก่า แต่ถ้าเป็นยางใหม่เนี่ยโอเคนะครับเขาว่า McLaren ไม่ได้ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยนะแต่พอเป็นยางเก่ายางที่ใช้แล้วเนี่ยโอเคประสิทธิภาพมันลดลงเร็ว นะครับ แต่ในขณะที่ ทำไมมันมันเกิดปัญหานี้น้อยจังกับ Max Verstappen กับ อาร์ บี สิบเก้า กับ Red Bull ของพวกเขา นี่แหละครับที่ที่ที่ตั้งข้อสงสัยไป อ่านะฮะแล้วทีนี้เขาก็ ตั้งข้อสงสัยไปยังทีมคู่แข่งซึ่งถือว่าเป็นทีมที่อยู่ประกบกันนะครับอ่าก็คือ Ferrari กับ Mercedes เนี่ย Stella ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับกับ Mercedes คือปกติถ้ามองเรื่องของ การต่อสู้ที่จะต้องแบบว่ามีมีการขับเคี่ยวเรื่องของใครจะจัดการยางได้ดีกว่าอะไรเงี้ยสนามที่มันกินยางหนักๆอะไรอย่างเงี้ย ปัญหานี้ส่วนมาก Mercedes ก็จะจัดการได้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยไง แต่ตรงนี้เราได้เห็นชัดเจนนะครับอ่าสเตลล่าบอกว่าเอ่อ Mercedes ต้องต้องดิ้นรนมากกับท่านเซอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะที่โอเคนะครับอาจจะมี grid start มีอะไรที่ที่ไม่ได้ว่าขี้เหร่นะแต่สุดท้ายก็สามารถจบการแข่งขันได้แค่อันดับที่แปดเท่านั้นเอง อย่างจอร์จ รัสเซลก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมรวมทั้ง Ferrari นะครับที่ที่ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตเข้าไปว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับ Ferrari ก็มีปัญหาในตรงนี้ อ่า มองไปตรงนี้แล้วเพื่อนๆครับคือ ผมอยากจะบอกสเตลล่าไว้อย่างหนึ่งว่า พวกคุณน่ะสุดยอดแล้ว พวกคุณน่ะทำได้แบบว่าเจ๋งแล้วล่ะกับการที่พวกคุณอัปเกรดแพ็กเกจตรงนี้มาแล้วก็อ่านเกมได้ทะลุปลุกโปร่งว่าโอเคส่วนต่างการบริหารจัดการยางใครยางวิ่งได้จำนวนรอบที่มากกว่าหนึ่งละ หรือใครมีก๊อกสองก๊อกสามที่จะ nurse ยางได้ดีนะครับที่ยางมันไม่ไปเร็วเนี่ยอ่านั่นก็คือเป็น key ของความสำเร็จคือคุณแก้ไขได้ตรงจุดตรงประเด็นเรียบร้อยชัดเจนแต่คุณอย่าลืมว่าคุณสู้กับใครอยู่ในตอนนี้คุณสู้กับรถแข่งที่มันสมบูรณ์ perfect ที่สุดใน grid แล้ว คุณกำลังสู้กับนักแข่งที่ไร้เทียมทานที่สุดในตอนนี้ ดังนั้นนะครับคุณมาโพเดียมบ่อยๆคุณเกาะมาอย่างเงี้ยจะกี่วิก็ตามจะแปดวิจะสิบวิจะยี่สิบวิก็ตาม ผมว่า คุณจะต้องมองที่ คู่แข่งตัวจริงของคุณอันนี้ผมจะพูดเสมอนะครับว่า Red Bull เขาไม่ใช่เป็นคู่แข่งของใครเลยนะครับในปีนี้ เขาแข่งกันเองตอนแรกๆแล้วเขาก็แข่งกับตัวเองเพื่อทำสถิติทำลายสถิติต่างๆอ่าแต่พวกที่เป็นคู่แข่งกันที่มันสลับกันขึ้นสลับกันลงอยู่เนี่ย ผมจะพูดอยู่ตลอดเลยว่าอ่ะบางบางช่วงนะครับอาจจะเป็นประมาณสักสนามที่แปดที่เก้าเราอาจจะมองว่า Ferrari กับ Mercedes ถ้าก่อนนั้นไปเราอาจจะมองเป็น Ferrari Mercedes Aston Martin พอครึ่งฤดูกาลผ่านไปปุ๊บ Aston Martin เริ่มที่จะ drop ลงก็เหลือ Mercedes กับ Ferrari อ่ะมาสักหน่อยนึงนะครับ Ferrari ก็เริ่มที่จะ drop แล้วก็กลายเป็น McLaren โผล่เข้ามาแจม เนี่ยมันมันก็จะเป็นไปไปในแบบนี้ดังนั้นคู่ต่อสู้ของคุณครับอังเดรสเตล่าฮะไม่ใช่ Red Bull หรอก แต่ตอนนี้ก็คือนี่แหละ Mercedes กับ Ferrari ใช่ไหม <laughs> คือสองสนามจากนี้ไปนะครับจะเป็นยังไงมีโอกาสแค่ไหนอย่างไรกันบ้างก็ถือว่าตอนนี้สิ่งที่จะต้องได้ลุ้นเนี่ยนะครับสมมติว่าท่านเซอร์ซึ่งตอนนี้ก็คือขึ้นหน้านอริสไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะฮะอ่าทั้งท่านเซอร์ทั้งอลอนโซนะครับคือคือใกล้เคียงกันในในในตอนนี้เนี่ย อาอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ใกล้ก็คือคืออลอนโซนอริสคาร์ลอสไซสามคนนี้นะครับที่ที่ใกล้ๆแต่ท่านเซอร์ก็จะห่างไปแต่ส่วนต่างมันอยู่ในสองสนามครับ คือผมอยากจะบอกว่าถ้าท่านเซอร์ผิดพลั้งผิดพลาดอะไรไปอีกอย่างเงี้ยในสองสนามเนี่ยอันนี้ไม่ได้แช่งนะไม่ได้แช่งแฟนๆของท่านเซอร์แฟนของเมอร์เซเดสอย่าอย่ามาดราม่ากับผมนะอืมถ้าเกิดอะไรขึ้นเอาง่ายๆว่าเกิดประมาณไหนล่ะประมาณนี้ก็ได้ประมาณที่บราซิลเนี่ยนะฮะถ้าถ้าเป็นในในลักษณะแบบนี้ทั้งสอง race เลยแล้วแรนโดนอริสก็เกิดกรณีแบบ นี้เหมือนกันเหมือนที่บราซิลเหมือนกันก่อโพเดียมไม่มีหลุดเลย เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะจะบอกให้ฮะ <laughs> ว่าไป ก็นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นต้องปรบมือให้จริงๆนะครับว่าเป็นการอัปเกรดเป็นการแก้เกมที่ผมว่าตรงโจทย์ตรงประเด็นดีนะ ผมสังเกตเห็นแฟนๆค่ายส้มในหลายๆคนนะครับก็คือเหมือนถอดใจในช่วงต้นๆฤดูกาลเนี่ย แบบว่าโอ้สงสัยหนักแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ คือแยกทางกับแดเนียลริกเนี่ยโอเคก็ได้ดาวรุ่งมาเนี่ยใช่ปะ แต่พอสนามที่สามที่สี่ที่ห้าก็ อาจจะเริ่มดีมาหน่อยนึงแต่แต่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่พอผ่านไปในช่วงเวลาหนึ่งที่มีการอัปเกรดมีการอะไรมาผมมองว่าส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ที่พวกเขา ทำได้ดีเนี่ย อาจจะอัปเกรดช้าไอ้ตรงนั้นก็คือคงไปจัดหนักจัดเต็มหลายอย่างนะครับที่เท่าที่เราตามข่าวที่ได้เห็นกันมาก็เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ การ อุปกรณ์ที่ใช้แข่งขันโดยตรงอ้าเรียกว่าเป็นอุปกรณ์สำนักงานดีกว่าเขาก็อัปเกรดยกชุดกันใหม่เลยอย่างเงี้ยแล้วก็อุโมงค์ลมอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะผมว่าฮะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยก็เคยไปเช่าเขานะครับไปเช่าโตโยต้าไปเช่านู่นนะครับอยู่ที่เยอรมันนู่นเออข้ามไปข้ามมาอยู่แต่ตอนนี้ก็เออทำมันเองซะเลยอย่างนี้ไง พอมาตรงนี้แล้วก็อาจจะนะครับอาจจะเป็นเป็นเป็นส่วนที่คือมาช้าก็จริงอัปเดตช้าก็จริงแต่มันอัปเดตตรง ตรงโจทย์ไง ในขณะที่อาจจะมีบางทีมนะครับเพื่อนที่มองเข้าไปเนี่ยอาจจะอัปเกรดบ่อยอยู่แต่อัปเกรด ปุ๊บปรากฏว่าใช้ไม่ได้ผลฮะ หรือจะเราเรียกเป็นภาษาบ้านๆก็คือหลงทางอ่ะ การอัพเนี่ยโอเคนะครับเราคงมองว่ามันต้องดีขึ้นดิใคร จะไปอัพแล้วมันมันมันแย่ลงมันก็มีแย่ลงก็มีฮะ มันก็เหมือนเป็นการเสี่ยงดวงอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปเหมาว่าของใหม่มันก็ต้องดีกว่าของเก่าก็ใช่ในใน basic แต่มันไม่ได้เสมอไปไงใช่ไหมมันก็จะมีปัญหามีอะไรกันอยู่คืออัพแล้วก็หลงทางอัพแล้วก็ไม่ได้ก็ถอดทิ้งหรืออัพแล้วไม่จบไงอาจจะต่อยอดได้แค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้เต็มร้อยก็เลยจะต้องอัพไปเรื่อยๆหมายหมายความว่าเก็บข้อมูลตรงนี้กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับที่ผมขอพูดถึงเทียบเคียงนิดหนึ่งนะครับจะได้เห็นภาพอย่างโตโต้วูฟก็เคยออกมายอมรับนะครับว่าการอัปเกรดอะไรแต่ละครั้งเนี่ยมันมัน เราต้องการเวลา เพราะว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้คือนักแข่งก็จะต้องต้องต้องการเวลาต้องการจำนวนรอบที่มากเพื่อที่จะเก็บข้อมูลที่จะกว่าที่จะค้นพบว่าการอัปเกรดตรงนี้มันมีจุดเด่นยังไงจุดด้อยยังไงกว่าที่จะค้นเจอประสิทธิภาพของสิ่งที่อัปเกรดมาเนี่ยใช่ไหมนั่นก็คือเป็นปัญหาของ Mercedes แต่ผมมองว่าค่ายส้ม McLaren รู้สึกว่าเขาอัพอะไรมาปุ๊บมัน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 ได้มันโดนแบบไม่ต้องรอนานนั่นคือสิ่งที่เป็นจุดเด่นจริงๆนะเออแล้วก็มันใช้ประโยชน์ได้กับนักแข่งทั้งคู่ครับ นี่แหละฮะถึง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 ได้ มองว่าอัปเกรดช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาก็จริงแต่เห็นไหมพออัพแล้วเสร็จปุ๊บแล้วรัวๆมาเลย นะในเอ่อเนี่ยตั้งแต่ครึ่งนะครับครึ่งทางครึ่งฤดูกาลมาเนี่ยชัดเจนเลยนะเอาเป็นแฟนแลนโดนอริสครับนักล่า คะแนนโหวต <laughs> นะครับฉายาใหม่จะประสบความสำเร็จได้มากน้อยเพียงใดนะครับจะแซงหน้าเฮียโซ่ได้ไหมหรือจะทำเซอร์ไพรส์นะครับขึ้นไปสู้กับท่านเซอร์ได้ยังไงหรือเปล่ากับคะแนนสะสมประเภทนักแข่งก็ลุ้นกันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ